สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดน เป็นช่องกินเที่ยวสบายสบายสไตล์เมียฝรั่งกับมาดามหน่อย มื้อนี้พาพี่น้องมาติดตามคู่รักโควิด สิบเก้า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กลายเป็นปัจจัย ห้า ปัจจัย หกสำหรับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องกลายเป็นคนครอบครัวกลายเป็นคนที่อยากติดตามกลายเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามเพิ่นค่ะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ก็อย่างที่เพิ่นเคยบอกว่าเพิ่นสิไปตรวจตรวจว่าลูกในท้องของแพรวพราวแสงทองนั่นน่ะตอนนี้สี่เดือนกว่าจะรู้ว่าเป็นเพศอะไรเนาะพี่น้องเนาะบ่พูดพร่ำทำเพลงเว้าให้พี่น้องฟังเพราะว่ามาดามหน่อยเองก็ติดตามเพิ่นตลอดค่ะพี่น้องเป็น เอฟ ซี เพิ่นติดตามเพิ่นติดตามหายกับคนในครอบครัวเพิ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เลยพอได้คำตอบเพิ่นก็ได้ออกทางอ่าอ่า เพจของเพิ่นแล้วล่ะค่ะพี่น้องทาง YouTube ช่องของเพิ่นแล้วล่ะค่ะว่าเพิ่นไปหาหมอมาแล้วมื้อนี้มาตรวจแล้วว่าครรภ์ของเพิ่นนี่สี่เดือนกว่าแล้วมันก็สิฮู้เพศประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องแล้วคราวนี้เพิ่นก็มาเฉลยบอกว่าเพิ่นเข้าไปตรวจแล้วก็เพศ ตามที่มาดามหน่อยคิดเลยค่ะพี่น้องค่ะตั้งแต่ที่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่กินกันตั้งแต่ที่ฮู้ว่าเพิ่นมาเปิดเผยกันตั้งแต่ที่ฮู้ว่าเพิ่นอ่าคบกันจริงจังแล้วก็เป็นสามีภรรยากันแต่ว่าบ่ทันได้แต่งนั่นล่ะค่ะพี่น้องพอเปิดเผยตัวช่องช่วงโควิดหลังจากนั้นแล้วเพิ่นก็มาเปิดตัวว่าเพิ่นท้องแล้วสี่เดือนหลังจากนั้นแล้วก็มื้อนี้ค่ะพี่น้องมื้อนี้วันที่สิบห้า สิบห้าวันที่สิบสี่ สิบห้านี่ล่ะค่ะ วันที่สิบห้าเพิ่นก็ไปตรวจเพื่อที่จะให้รู้ว่าลูกในครรภ์เป็นเพศชายหรือเพศหญิงสิได้ลูกชายหรือลูกสาวนะคะพี่น้อง มาดามหน่อยก็ลุ้นลุ้นอย่างค่ะก็เฝ้าติดตามเช้ามาแลงมาก็เฝ้าติดตามเพิ่นว่าเพิ่นสิลงคลิปเพิ่นสิบอกตอนใดเนาะลุ้นนำเพิ่นหายกว่าเป็นลูกหลานตัวเองหายกว่าเป็นลูกเจ้าของพุ่นเด้ค่ะพี่น้องค่ะว่าลูกเจ้าของที่ได้เพศ สาวเพศชายประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะได้ลูกสาวหรือลูกชายประมาณนั้นเนาะสิเป็นน้องโตเกียวหรือสิเป็นน้องโนบิตะเพิ่นที่เพิ่นพยายามบอกไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะสรุปผลออกมาค่ะพี่น้องค่ะสรุปผลออกมาแต่ว่ามันก็บ่ทันได้ชัวร์ถึงขั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นแค่ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่หมอเพิ่นบอกมาว่าเป็นลูกสาวค่ะพี่น้องค่ะเป็นสงสัยสิใส่ชื่อว่าน้องนาริตะนั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นเคยท้ากันอยู่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงสิใส่ชื่อว่าน้องนาริตะเพราะว่าเป็นเป็นชื่อของสนามบินของเมือง ญี่ปุ่น เมืองญี่ปุ่นค่ะพี่น้อง เป็นมาประเทศญี่ปุ่นเนาะอืมที่เพิ่นไปพบกันไปรักกันไปเที่ยวนำกันถ้าเป็นผู้ชายเพิ่นก็สิให้ชื่อว่าเป็นน้อง โตเกียวประมาณนั้นนะคะพี่น้องเพิ่นก็ลงทุนกันเพิ่นก็ท้ากันนั่นล่ะเป็นแสนๆพุ่นล่ะค่ะพี่น้องว่าสิออกมาลูกออกมาผลออกมาตรวจมื้อนี้สิเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแต่ว่าผลออกมามันก็แค่หกหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นว่าเป็นผู้หญิงค่ะพี่น้องอ่าแต่ว่าเฮากับยังมีโอกาส ลุ้น ยังมีโอกาสลุ้นอีกอยู่ว่าสิออกมาเป็นชายหรือเป็นหญิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องเพราะว่ามันต้องไปตรวจอีกรอบหน้าพุ่นละเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวไปตรวจอีกรอบหน้าถึงจะรู้ว่าเป็นชายหรือเป็นหญิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะวันนี้ที่ไปตรวจก็แค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเป็นผู้หญิงค่ะพี่น้องอันนี้ก็ดีใจนำเพิ่นหลายหลายก็กันรุ่นอยู่รุ่นอยู่ตลอดเพราะว่าเพิ่นก็เคยบอกในคลิปก่อนๆว่าวันที่สิบห้าเพิ่นสิไปตรวจเนาะพี่น้องเนาะวันที่สิบห้าเพิ่นก็ไปตรวจมาดามหน่อยก็รอแล้วรออีกรอถ่ารอฟังรอติดตามข่าวแต่พอเอ่อเวลาทางสวีเดนมันช้ากว่าประเทศไทยอยู่ห้าชั่วโมงตอนนี้พอเพิ่นไปตรวจแล้วมันก็สิเป็นเวลา เอ่อเป็นเวลาบ่ายของประเทศไทยก็สิเป็นเวลาเช้าของอ่าประเทศสวีเดนเนาะค่ะพี่น้องเนาะอืมเอ่อหลังจากที่ฮู้ข่าวแล้วมาดามหน่อยก็ดีใจเพราะว่าตามความจริงๆแล้วมาดามหน่อยมักมักลูกสาวค่ะพี่น้องระหว่างลูกชายกับลูกสาวถ้าให้เลือกได้จะเลือกไผก่อนแบบนี้มาดามหน่อยก็มักลูกสาวเนาะเอ่ออยากได้ลูกสาวเวลาเฮาไปนั่นไปนี่ก็โอ้ยใส่ชุดกระโปรงงามๆสวยๆแล้วกัน ผมยาวๆผมเปียให้เขาแบบนี้นะให้ยิ่งยิ่งเป็นคู่ของแพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นเป็นคู่ที่ ลุ้นเป็นคนที่เน็ตไอดอลเป็นคนที่ มีผู้คนติดตามมีผู้คนลุ้นเยอะแยะเนาะพี่น้องเนาะกะสมมติว่าออกมาเป็นลูกสาววิลีกะโอ้แม่ไปงานไปไสไปห้องไปล่ำลูกสาวก็สิได้ติดตามแม่ไปแล้วก็สิ หัดผมอันเปียทักผมเปียเฮ็ดผมยาวๆให้ลูกแต่งกระโปรงที่สวยคือแม่เพิ่นติเพราะว่าแพรวๆแล้วก็เป็นคนมักแต่งตัวแต่งตัวขึ้นแล้วสวยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นคนสวยคนงามคนหุ่นดีอยู่แล้วพอเพิ่นได้ลูกสาวขึ้นมาบัดนี้จะแม่นเพิ่นสิแต่งตัวให้ลูกสาวค่ะเพราะเพิ่นคนมักแต่งตัวอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้มาดามแล้วก็จินตนาการไปล่วงหน้าเพราะว่าเพิ่นบอกผลมื้อนี้มันก็แค่เป็น หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บ่ได้ถึงขั้นว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกสาว กะกะถ้าลุ้นอีกรอบนึงว่า ไปตรวจครั้งต่อไป ไปตรวจเทื่อต่อไปครั้งต่อไปแต่ว่าบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิไปตรวจอีกมื้อใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันถึงจะเห็นชัดขึ้นอย่างที่หมอบอกเพราะว่าตอนนี้มันแค่ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเห็นลูกสาวมันก็บ่แน่หรอกกะสิโผล่หำอะเนาะออกมาก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่ามันเห็นบ่ชัดเจนมันเห็นบ่ชัดเจนค่ะพี่น้องอันนี้ก็รอลุ้นอีกทีนึงว่า เพิ่นสิออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกสาวตามที่หมอบอกวันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไหมเนาะพี่น้องเนาะอันนี้มาดามหน่อยก็ลุ้นตื่นเต้นไปนะเพิ่นตั้งแต่เพิ่นขี่รถไปพุ่นละเพื่อว่าเพิ่นเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังไหวเบิดเนาะพี่น้องเนาะมาดามหน่อยก็ติดตามตลอดหายกว่า อ่าติดตามอ่า อ่าอิหยังในชีวิตพุ่นเด้ค่ะพี่น้องมันอย่างที่บอกกลายเป็น ปัจจัยห้าปัจจัยหกในชีวิตประจำวันของมาดามหน่อยไปแล้วแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะอันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับเพิ่นนำเนาะเพราะว่าเอ่อ เพิ่นได้ฮู้ข่าวๆอ่ะแบบแบบนี้แล้วกันพี่น้องได้รู้ข่าวแต่เพิ่นก็บอกแล้วล่ะค่ะว่าเอ่อจะเป็นหญิงหรือเป็นชายก็ลูกของเราไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าไอ้ทั้งพอทั้งน้องบิ๊กนี่บอกว่าที่อยากได้ผู้ชายก่อนเพราะว่าลูกผู้ชายโตขึ้นมาจะได้ดูแลพี่น้องเหมือนกับที่น้องบิ๊กเป็นเพราะว่าน้องบิ๊กเป็นลูกชายแล้วก็จะมีน้อง เอ่อเล็กๆออกมาอย่างนี้มันมันก็เหมือนกับว่าน้องบิ๊กก็เป็นคนดูแลน้องๆต่อแบบนี้นะคะพี่น้องอันนี้ก็เป็นเป็นความคิดที่ดีเป็นไอเดียของดีของเด็กวัยยี่สิบเขามีความคิดได้ขนาดนั้นค่ะพี่น้องแต่ตอนนี้ก็ มีอีก สี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลุ้นว่าสิได้ตามพ่อบอหรือสิได้ลูกสาวตามที่หมอบอก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็มาบอกสู่พี่น้องฟังยินดีกับเพิ่นรอลุ้นกับเพิ่นอีกต่อไปว่าอ่าตกลงสิเป็น หญิงหรือเป็นชายแน่ๆให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สิเป็นตรวจรอบหน้า โอเคจังไดก็ อ่า ติดตามกันค่ะพี่น้องของช่องตามตามจริงแล้วเพิ่นก็ออกทั้งช่องอ่าแรกสุดเพิ่นก็ออกทั้งช่องของ อ่า YouTube ของแพรวพราวแสงทองนั่นแหละค่ะพี่น้องแพรวพราวแสงทองแล้วก็ออกช่องของผู้ใหญ่บ้าน นี่ล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าพี่น้องก็จำช่องบ่ค่อยได้เท่าใดแต่ที่แน่ๆก็คือเพิ่นก็มาเฉลยแล้วว่าไปหาหมอมาทั้งทั้ง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองไปหาหมอมาแล้วเพิ่นก็ได้ผลออกมาแล้วว่าหกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกสาวเนาะค่ะพี่น้องก็สิแม่นน้อง นาริตะติ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็เฮาก็สิติดตามต่อไปนี่ล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าอยู่อยู่ในช่วงที่ ติดตามติดใจติดชมเพราะว่าเป็นช่วงที่ฟีเวอร์ฟีเวอร์อีหลีเพราะว่าหยังเพราะว่า เหมือนเป็นคนในครอบครัวเป็นคนที่ติดตามมาตลอดยิ่งช่วงนี้ยิ่งติดตามหนักเพราะว่าเหตุการณ์เคลื่อนไหวทุกวันเป็นสิ่งที่น่าติดตามค่ะพี่น้องอันนี้มันก็แล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่ามามาดามหน่อยนี่มักยกให้เป็นเน็ตไอดอลยกให้เป็น ทางด้านออนไลน์ทางด้านโซเชียลนี่ก็คือถือว่าเป็นอาจารย์ในด้านเฮ็ดคลิปลง YouTube นี่แหละค่ะพี่น้องถือว่าเป็นเน็ตไอดอลถือว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่ ฟังแล้วตื่นเต้นดูแล้วมีความสุขอินไปกับเพื่อนแบบนี้เหมือนกับขาดอะไรไม่ได้ถ้าไม่ได้ดูในแต่ละวันเช้ามาเวลามันก็ช้ากว่าประเทศไทยอยู่แล้ว ห้าหก ชั่วโมงนี่ก็สิเช็คหาเลยว่าเพิ่นเฮ็ดคลิปแล้วไปเพิ่นลงคลิปแล้วไปเพิ่นลงคลิปอีหยังนอการกินการอยู่ก่อนนอนก็ได้เบิ่งก่อนตอนเช้าก็ได้เบิ่งแบบนี้นะคะพี่น้องก็เลยเป็นการติดตามติดตามแบบติดตามแบบมีความสุขแบบลุ้นรอลุ้นแบบ เช็คตลอดว่าเพิ่นลงคลิปยังบ่เพิ่นเพิ่นลงหยังนอเพิ่นกินข้าวกับหยังนอมื้อนี้เพิ่นหยอกกันแบบใดนอเพิ่นกินข้าวกับหยังนอขนาดเล่นกับหมามาดามหน่อยก็ยังมักเลยนะค่ะพี่น้องเออแล้วก็มื้อก่อนก็เห็นเพิ่นไปซอยเด็กน้อยสิบกว่าคนประมาณนั้นก็เฮ็ดให้น้ำตาไหลคือกัน อันนี้ก็มาบอกสู่พี่น้องฟังเนาะ โอเคเอ่อขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเด้อค่ะ มักกะไลถูกใจกะแชร์บ่มักบ่ถูกใจก็ให้ไลค์ให้แชร์ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยเฮ็ด YouTube ใหม่ รักและเป็นห่วงทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพ สวัสดีค่ะ